แสงหน่อยหนึ่งครับผม นี่ก็ตัวปลา อู้ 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 หนึ่ง หนึ่ง อู้ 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 บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับผมพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศดีหลายครับผมพี่น้อง ฝนก็ไม่ตกหรอกครับผม แต่ว่าร้อนมากเลย 2-3 วันมานี้ร้อนโคตรร้อนเลยครับผม บรรยากาศแต่ตอนเช้าก็อากาศเย็นสบายครับ หมายสองพี่น้อง สามหลังเหมือนเดิมครับผม มาดูกันว่าตรงนี้จะหมานไหม แต่ผมเดินมาเห็นปลามันขึ้นอยู่ครับผม ปลามันขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเข้ารอบไหม เห็นมันปุ๊บขึ้น ขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ ดูมันใช่ไหม อุ้ย ขาดแล้ว ไงล่ะ ทำไมรอบไปนู่น มีไหมเนี่ยปลา โอ้ มีพี่น้อง ย้อนแสงหน่อยหนึ่งครับผม นี่ก็ตัวปลา อู้ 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 มีครับ มี กี่ตัว โอ้ หนึ่ง กุ้งเยอะอยู่ ปลาสองตัว แล้วก็กุ้ง โอเคครับผม ยังพอมีกุ้งเหลืออยู่ กับปลา มันหมานอยู่ครับผม น่าจะไม่มาโซนนี้กัน สองตัว พอได้ตัว นี่ครับ ยังได้อยู่ เอา มันหมาน เดี๋ยวหลังนี้ แสงเข้า นี่ปลา เห็นมีหนักๆ เลยพี่น้อง หนักๆ ไหม อู้ กุ้งอย่างเดียว อันนี้กุ้งเพียบเลย ปลาไม่เข้าแม่ว่ะ สะออนกุ้ง อื้อหือ พี่น้อง <laughs> กุ้งเป็นกำครับผมตรงนี้ โอ้ ปลาไม่เข้าดีครับผม กุ้งเยอะมาก เนี่ยครับผม โคตรเยอะเลย โอเคครับ เดี๋ยวไปดูหลังสุดท้ายฝั่งนี้กันครับ หลังที่สาม นี่ มีไหม เห็นก็ขยับอยู่ครับ น่าจะเยอะหรอกมั้ง เยอะ ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็มีอยู่ครับผม หนึ่ง หนึ่ง อู้ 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 โอ้ สามตัวกุ้งเพียบเลย โอ้ กุ้งเยอะ ปลาน้อยกุ้งเยอะครับ อื้อหือ นี่พี่น้อง กุ้งเยอะครับ ได้อยู่สามตัว กุ้งเพียบเลย โอเคครับ มันๆ ฝั่งนี้สามหลัง ได้ปลามาห้าตัว กุ้งเยอะอยู่พี่น้อง นี่ กุ้งเยอะ ปลา นี่ปลาสาม กุ้งเพียบเลยครับผม ตัวใหญ่ๆ ครับ กุ้งฝอย หู มันๆ แล้วครับผมพี่น้อง